อย่าลืมซับใน อย่าลืมซับมัน อย่าลืมซับตะไคร้ อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึง1 ล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าก็คือว่าตั้งแต่ปีนี้เรายังไม่ทำลุคแต่งหน้าที่แบบว่าเฮ้ยมาทะเลคือหัวหินเนี่ยเป็นถิ่นมีหอยแต่บิวก็เฝ้าคอยที่จะมีวันนี้ ก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวบิวจะทำ vlog สั้นๆนะคะทุกคนที่หัวหินเพราะว่าคราวที่แล้วบิวก็มากับครอบครัวใช่ป่ะตอนปีใหม่ในฐานะที่เราแบบว่าชอบแต่งหน้าต่างๆก็จะมาอัปเดตลุคแบบ summer look ที่แบบว่าเราชอบแต่งช่วงนี้นะทุกคนอย่างแรกเลยบิวรู้สึกว่าบิวขาวขึ้นทุกคนบิวก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกตลอดเลยเพราะว่าพวกเขารู้สึกบ่อยคือบิวก็เลยคิดว่า เป็นคนมีความคิดแล้วไม่มีความรู้สึกบิวจะมาแต่งหน้านะทุกคนในลุค summer look ที่แบบว่ามาเที่ยวอะไรอย่างงี้เบาๆไม่แน่นไม่ฉูดฉาดคือบิวชอบผิวแบบแทนๆนะทุกคน glow ๆหน่อยบิวรู้สึกว่าเวลามาทะเลมันรับแสงรับแดดดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่านะคะอัปเดตว่าไม่แพ้แล้วนะคะแมสใส่แมสบ่อยมาที่นี่ก็ต้องใส่แมสนะทุกคนแมสหายไปไหนไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆก็คือว่าเดี๋ยวจะมาแต่งหน้าแบบ new normal style นะคะทุกคนปกติเวลาเราใส่แมสก็จะเป็นทรงเป็นสิวอะไรอย่างงี้เดี๋ยวจะมาแนะนำสกินแคร์ที่แบบว่า I love มากช่วงนี้บิวขอแนะนำถูกและดีละ49 บาทซื้อได้ที่เซเว่นสมูทโต Super Whitening Booster Drop นะคะตัวนี้เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นเลยช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวที่เสียด้วยนะคะทุกคนก็คือตัวนี้เนี่ยจะบอกใช้ได้ทั้งหมด3แบบก็คือใช้เป็น pre serum ทาเป็นขั้นตอนแรกนะคะผิวหน้าก็คือทาไปแล้วก็ลงบำรุงตัวต่อไปหรือว่าแต่งหน้าต่างๆแล้วก็จะมีการทาแบบ booster serum ผสมกับครีมบำรุงต่างๆก็ได้แบบที่3อันนี้ก็เป็น concentrate skin care ก็คือทาในบริเวณที่เราแบบว่า กังวลต่างๆเช่นถ้าเพื่อนๆมีปัญหาผิวบริเวณตรงนี้ก็แบบทาแค่ใต้คางแบบนี้ทาเฉพาะจุดว่างี้อ่ะก็คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสกินแคร์ระดับพรีเมียมเลยนะทุกคนที่มาในรูปแบบซอง 8 ml นะคะทุกคนเนี่ยไม่มีน้ำหอมด้วยเนื้อเซรั่มก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้ ผิวแพ้ง่ายนี่จัดไปเลยนะคะทุกคนเราซื้อง่ายเซเว่นมีฟูโรรีนก็คือสารสกัดที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซี172 เท่าฉันจะจำชื่อเธอไว้นะคะมีความชุ่มชื้นด้วยนะเนี่ยอ๋อแล้วก็ตัวนี้นะคะทุกคนมีสารสกัดจาก BKC เนี่ยคืออะไรก็คือช่วยลดการเกิดสิวแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวหมายความว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถที่จะใช้น้องเขาได้เลยนะคะคือเน้นเรื่องความขาวกระจ่างใสจุดด่างดำต่างๆนะคะตัวนี้เวลาคนเกาหลีเนี่ยเขาแบบว่าทาครีมทาเซรั่มที่หน้าเขาก็จะแบบให้เวลานิดนึงนะทุกคนแบบคือทำให้ผิวฟูด้วยอันนี้เราก็จะสอนเทคนิคเบาๆนะคะทุกคนก็แบบ warm ที่มือก่อนแล้วก็ค่อยๆนวด นวดนวดนวดฟังเพลงไปอะไรอย่างงี้ผิวมันก็จะแบบฟูฟูขึ้นอะให้ดูใกล้ๆเห็นปะเวลาเราให้เวลากับเขาต่างๆเขาก็จะแบบทำงานอยู่ตอนนี้เขาทำงานอยู่นะ เขา work อยู่แล้วเราก็แบบจับเห็นไหมผิวก็จะแบบฟูๆต่างๆลำดับต่อไปนะคะทุกคนบิวก็จะใช้ cushion ละกันนะคะที่ออกใหม่ของลอร่านะคะตัวนี้ใช้ดีมากก็เลยพกน้องมาด้วยนิดเดียวนะทุกคนไม่ทาเยอะนี่จะบอกให้นะว่าเวลามาทะเลอากาศมันเหนียวอ่ะทุกคนผมยังเหนียวเลยนะภาษาอะไรกันหน้าเราก็เลยรู้สึกว่าจะต้องแต่งทุกอย่างให้บางเบาที่สุดเบาๆบางๆบิวทาแค่นี้เลยทุกคนแต่ว่าบิวจะไปเน้นที่แป้งเอานะทุกคน ตบแล้วตัวนี้ปกปิดดีด้วยนะคะเพื่อนๆน้องเซรั่มกับน้อง cushion เข้ากันดีมากเลยนะ คอนซีลเลอร์นี่เป็นของ Laura Mercier เหมือนกันนะคะทุกคน นิดนึงแค่นี้ ใต้ตานิดเดียวคือเบามากทุกคนเวลาที่บิวแต่ง มาทะเลเรียบร้อยทุกคนจะเสร็จแล้วเนี่ยอู้ไฮไลท์ที่แป้งวันนี้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นแป้งที่บิวเพิ่งได้มาใหม่ทุกคนแล้วแบบถูกและดีหลักร้อยน้อยๆน้องเขามีชื่อว่า Lean Super Perfect Powder Foundation นะคะ SPF 10 PA บวกคือเขาเป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นตัวต้องกรอบหน้าให้ดูนะคะอู้เป็นแป้งแบบผสมรองพื้นเพื่อนๆนี่อันนี้หนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใด อันนี้เบอร์2นี่ อาจจะเป็นไปได้นะเบอร์2เนี่ยเบอร์สุดท้ายที่เข้มที่สุดก็คือเป็นผิวสีแทนนะคะทุกคนเบอร์3ว้าว01 02 03ปกติถ้าบิวอยู่บ้านบิวก็คงอาจจะเลือก01นะแต่ว่าอันนี้บิวน่าจะเป็น2สีนี้แล้วกันเนาะบิวใช้เบอร์2กับเบอร์3นะทุกคนในลุคนี้นะคะน้องคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ชื่อแป้งลินธรรมดานะคะเขามีชื่อเล่นฉายาเขาคือ แป้งหน้าเด็กเพราะว่าเขาเนี่ยทาแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็ทำให้รู้สึกบางเบาตอบโจทย์กับการแต่งหน้าของเราในวันนี้เพราะเราต้องการความบางเบาแต่ว่าปกปิดนะคะทุกคน เบอร์2ก่อนนะลงให้ทั่วหน้าเลยนี่ก็มากับพับแบบนี้นะคะแล้วก็มีกระจกให้ด้วยแล้วน้องเนี่ยไม่ได้เป็นแบบแป้งอย่างเดียวนะเพื่อนๆเขามีแบบส่วนผสมต่างๆด้วยนะทุกคนมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ด้วยนะผสมรองพื้นด้วยแล้วก็บำรุงด้วยเหมาะกับแบบผิวแพ้ง่ายค่อนข้างปกปิดเลยนะเนี่ย วิธีที่บิวจะใช้นะบิวค่อยๆกดนะทุกคนอย่าแบบถูปืดปืดนะทุกคนมันจะเป็นคราบได้นะเราต้องแบบค่อยๆกดนะใจเย็นๆค่อยๆกดอู้ ทุกคนแบบค่อนข้างปกปิดเลยมากๆเลยอะ คือดีนะเนี่ยดู คือสารสกัดเนี่ยยังไม่หมดเท่านั้นนะคะทุกคนก็คือมีวิตามินอ e ช่วยบำรุงผิวของเราด้วยแล้วก็ที่สำคัญอันเนี้ยเป็นส่วนผสมที่แบบว่าเวอร์มากก็ดีก็คือเขามีส่วนผสมของน้ำมันตับปลาฉลามจากประเทศญี่ปุ่นด้วยอยู่ในแป้งลินอันนี้ทุกคนก็คือก่อนหน้านี้ก็ได้ลองใช้ในชีวิตประจำวันนะคะทุกคนค่อนข้างปกปิดเลยนี่คือทานะอันนี้คือยังไม่ได้ทาคือรู้สึกว่าแบบ เบาเวลาขยับแล้วแบบหน้าจะได้ไม่เป็นเส้น ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้แบบว่าเป็น full coverage นะคะ ปกปิดได้มากขึ้นก็เอาพัฟเนี่ยไปชุบน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็มาใช้เป็น tap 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 อย่างเงี้ยก็จะเพิ่มการปกปิดได้มากขึ้น ลืมบอกราคาว่าตัวนี้เนี่ย349 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ก็ไปสั่งได้นะคะที่ LINE แอดเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เพจลินไทยแลนด์ต่างๆนะคะ ทุกคนไปสั่งได้ซื้อได้ เนียนกริบเลยอะ เดี๋ยวเราเอาเบอร์3มาเนี่ยทำเป็น contour ต่างๆค่ะ แม่หน้าก็จะแบบดูมีมิติมากขึ้น แล้วเราก็ทาลิปกลอสนะคะ อันนี้บิวใช้เป็นของ Glossier นะคะทุกคน เพิ่งได้มาใหม่แล้วก็ love มากมีน้องส่งมาให้นะคะเดี๋ยวจะขึ้น IG ให้ ทาแล้วแบบปากดูอิ่มสุขภาพดีกินน้ำมาประมาณล้านลิตรอะทุกคน โอเค ทุกคนต่อไปนี้จะเร็วมากนะทุกคนดูให้ดีนะ ถ้ามีใครทักบิวคิ้วใหญ่ก็ใหญ่จริงนะคะทุกคนเพราะว่าบิวเนี่ยไปลิฟคิ้วมากับลิฟขนตาบ้ามันก็จะแบบว่าเด้งๆแบบอันนี้คือแท่งโปรดเลยนะ เป็นของ Karl Lagerfeld นะคะ ทุกคนเป็น แปรงปัดมาสคาร่าที่เลิศมาก ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายแบบคิ้วสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยตอบโจทย์เลยนะทุกคนก็คือบิวไม่ต้องใช้ที่เขียนคิ้วอีกต่อไป เนี่ยบิวไปลิฟคิ้วมาใช่ปะบิวแค่ทำอย่างเงี้ยทุกคน ปัดเขาก็คือตั้งเลยอะ คือประหยัดเวลาชีวิตไปได้เยอะเพราะปกติบิวเขียนคิ้วนานมาก เดี๋ยวบิวจะขึ้นร้านที่บิวไปลิฟคิ้วนะคะทุกคนก็คือเขาทำถึงบ้านเลยนะ ดีงามพระราม8มาก แบบทำคิ้วทำเล็บลิฟขนตาต่อขนตาต่างๆอะไรอย่างนี้ นี่บิวก็วันนี้จะแต่งลุคประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแทนๆเลย น้ำตาลนูดๆเนี่ย อันนี้ทาให้ทั่วเปลือกตา อันนี้เป็น palette ของ Perfect Diary นะคะ บริเวณชั้นพับตาบิวก็จะใช้แบบเป็นสีน้ำตาลนะ ที่แบบว่ามี glitter เบาๆเห็นปะเกลี่ยให้ทั่วชั้นพับตาเลยนะคะ เกลี่ยนะคะ บอกเลยว่าลุคนี้แต่งง่ายถ้าเกิดแบบว่าใครที่ขอพี่บิวคะหนูขอลุคปกติได้ไหมคะนี่นะคะต้องดูคลิปนี้ ใช้อันเดิมเลยสีเดิม ปัดไปที่ขอบตาล่าง จนถึงหัวตาเลยนะคะเพื่อนๆจูลี่เอ้ยแปรงอันดีอันเดิมก็ได้เลยสีทอง เป็นครึ่งสามเหลี่ยมอย่างนี้ แบบครึ่งสามเหลี่ยมอย่างนี้ ตาเราก็จะดูแบบเห็นว่าความแตกต่างก็คือตาจะดูสดใสขึ้น เราปัดมาสคาร่าเลยค่ะทุกคนใช้ของนีคาร่านะคะตัวนี้ เรามีขนตาเท่าไหร่เราก็คือปัดไปเท่านั้นเลยใช้การ contour skill ในการ contour ที่สูงมากก็คือเดี๋ยวเราเริ่มจากจมูกก่อนละกัน ไล่ดัง เห็นไหม ไล่ไปถึงใต้คิ้วเลยนะ การแต่งหน้าเนี่ยคือศิลปะนะคะเราลูดลงมาเลยค่ะ เสร็จปุ๊บสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือ เราเอาน้องเบอร์3นะคะ contour หน้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ กรอบหน้านะคะมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ไฮไลท์นะคะ ปัดให้ทั่วหน้าเลย บริเวณตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ เราปัดให้เต็มที่ อุ้ย ใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้วจะได้ไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆแหละ ดีงามทุกคน อันนี้คือไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะเนี่ย เราใช้น้องคนนี้มาช่วยเพื่อเพิ่มความแทนอีกก็ได้ อันนี้เป็นของ Fenty Beauty นะคะ ทริคของการแต่งหน้า คือการเติมไปเรื่อยๆ พอเติมไปเรื่อยๆผิวก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆผิวก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆ คืออยากให้ดูแบบของจริงมากทุกคนผิวแบบผิวสวยมาก ผิวแทนสวยเลยคือดีงามมากอะ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ เติมทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของปากนะทุกคน เราก็จะใช้แป้งนะทุกคน เพื่อเก็บขอบปาก อย่างนี้เห็นนะ เก็บขอบปากได้ ลงสีลิปที่เราชอบได้เลย เมเบลีนะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ เป็นสีชมพูนูดๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ง่ายมากเลยลุคนี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำผมแต่งตัวกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่คาเฟ่กันค่ะสำหรับคนที่แบบว่าถามว่าช่วงนี้บิวทำผมยังไงนะคะทุกคนก็คือบิวใช้เครื่องหนีบผมเนี่ยในการทำลอนเดี๋ยวจะลองดัดให้ดูหนึ่งช่อนะ ม้วนสองทบอย่างเงี้ย ปึ๊บนี่ก็จะได้ลอนประมาณนี้เห็นไหม แล้วผมก็จะดูแบบพองๆทุกคนตอนนี้ผมบิวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลองแบบเซตให้ดูอีกทีหนึ่งก็คืออันนี้ไม่ได้ฉีดสเปรย์ไม่ได้ทำเลยนะเนี่ย บิดแค่นี้ เห็นปะ ผมสวยเลยใครที่แบบว่าผมสั้นแบบบิวเนี่ยก็ สามารถทำได้นะคือถ้าเกิดใครอยากดูแบบคลิปทำผมแบบเต็มๆก็คอมเมนต์มานะคะทุกคนเดี๋ยวบิวจะ ทำ how to ให้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไป คาเฟ่ที่หัวหินนะคะ ที่แพตตี้แนะนำมานะคะ แต่ว่าเราแต่งหน้าแล้วเราใส่แว่นเนี่ยมันไม่ได้หรือเปล่าเวลาไปสถานที่ต่างๆ ตอนนี้ก็คือยังต้องใส่แมสนะทุกคนก็คือเดี๋ยวพกแมส ไปด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะว่าวันนี้เนี่ยหน้าที่แต่งเนี่ย แต่งติดแมสหรือเปล่า อร่อย นี่นะคะวันนี้ทริปนี้เรามาพักที่วาราหัวหินนะคะทุกคนสวยมาก แล้วก็กับลุควันนี้นะคะที่เราแต่งบ่มแดด ผิวก็จะแบบว่าดู glow แบบนี้นะคะทุกคน
ดิฉันให้เวลาคุณขายของ5 วิ
นี่นะคะก็
1 2
ชุดนี้นะคะเป็นชุดของ On The Sea นะคะแล้วก็ยังมีเสื้อผ้าอีกมากมายนะคะเข้าไปได้ใน IG on.the.sea นะคะ
3 4 อ้นเลย 5 โอเคค่ะ
ขอบคุณเวลาที่นี้นะคะสำหรับการโฆษณา Walk Bew Varaporn นะคะขอบคุณค่ะ
เดินไปค่ะเดี๋ยวฉันจะถ่ายชุดคุณ โอเคค่ะ love you.
เรียบร้อยค่ะภารกิจเราในทริปนี้จบเรียบร้อยนะคะกับการขี่ม้าครั้งแรกตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วเนาะ พระอาทิตย์ก็จะแบบสวยๆใครที่อยากถ่ายรูปแสงสวยๆนะคะก็คือต้องมาตอนเย็นนะเนี่ยแดดมันก็จะแบบมีความแบบว่าสีแบบว่า warm ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ยังไงคลิปนี้เนี่ยบิวก็ถ่ายคลิปแต่งหน้าแล้วก็เป็น vlog สั้นๆให้ทุกคนดูนะคะถ้าเกิดใครมาเที่ยวหัวหินเนี่ยก็มาได้นะคะมันเลิศมากค่ะเป็นเมืองที่ชิลมากจนบิวอยากจะซื้อบ้านสวนอยู่ที่นี่เลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะบอกว่าเครื่องสำอางดีมากทุกคนแบบไม่ติดแมสเลยมันทำให้แบบสิวของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากแบบเราแต่งหน้าแบบว่ารองพื้นหนาๆนู่นนี่นั่นเราแบบเครื่องสำอางติดแมสอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบว่า เป็นสิวเป็นอะไรอย่างงี้ได้ง่ายเนาะอย่างวันนี้ลุคที่บูแต่งในวันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคเลยนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ perfect ของสำหรับทริปนี้ก็คือการแต่งหน้าในวันนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปกันแล้วค่ะ บาย